You make me feel so.
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับ และก็ พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับมื้อนี้ผมสิมานำเสนอ พาไปเบิงร้านน้องอ้อนนะครับร้านน้องอ้อน อยู่จังหวัดตรังนะครับ น้องอ้อน AB เครื่องประดับเงินและหินมงคลครับ ปฏิจำหน่ายพวกสร้อยเงิน แหวนกำไลแล้วก็ต่างหูและหินมงคลแล้วก็ รับถักเชือกเทียนด้วยนะครับ และก็ออกแบบงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น รับซ่อมด้วยนะครับ รับซ่อมเครื่องเงินครับ แล้วก็เจาะหูนะครับ เจาะหู ซื้อต่างหูที่ร้านแล้วเขาก็จะเจาะให้ฟรีนะครับ ร้านน้องอ้อนก็ตั้งอยู่ห้างสิริบันนะครับ ห้างสิริบันตรงข้ามธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ชั้นหนึ่ง ถนนเจิมปัญญาครับตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ น้องอ้อนก็เป็น สาวอีสานนะครับ แต่ว่ามีครอบครัวที่จังหวัดตรังนะครับ เลยได้ไปทำธุรกิจที่โน่นนะครับ ก็ฝากผลงาน และก็ใครอยู่ใกล้ๆภาคใต้ครับ แถวจังหวัดตรังหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงก็ไปใช้บริการกันได้นะครับผม ก็วันนี้ก็จะพาไป ทำความรู้จักของร้านน้องอ้อนครับ ก็ขอเชิญเพื่อนๆติดตามได้นะครับ
สวัสดีค่ะร้าน AB ยินดีต้อนรับนะคะอยู่ที่ห้างสิริบันนะคะ หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ที่นี่จะขายเกี่ยวกับ หินมงคลนะคะ หินโป่งข่ามค่ะแล้วก็ มีหยก5สีด้วยนะคะ แล้วก็มีหยกรูปหัวใจ มีหลากหลายค่ะทั้งพระด้วยนะคะไหมทองก็มีค่ะ ไหมทอง นะคะไหมทอง มีหลายอย่างนะคะ รับทำกรอบพระด้วยนะคะแล้วก็เชือกถักด้วยค่ะ เชือกถักนะคะอย่างนี้ค่ะ ตามแบบนะคะ เลือกสีได้ตามใจชอบนะคะแล้วไม่อีกหลายอย่างค่ะแล้วก็เบี้ยแก้ก็มีด้วยนะคะ เบี้ยแก้ก็มีไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่ก็มีหมดเลย สอบถามได้นะคะ ตัวใหญ่ก็มีค่ะ เบี้ยแก้ตัวใหญ่ เบี้ยแก้ตัวใหญ่ก็มีนะคะแล้วแต่ลูกค้านะ ต้องการแบบไหนนะคะ พระประจำวันเกิดก็มีนะคะปู่พญานาคราชก็มีนะคะ ตัวนี้ค่ะสวยมากเลยค่ะปู่พญานาค และรับร้อยหินไข่มุกด้วยนะคะ มีหลายแบบ แล้วก็มีเครื่องเงินด้วยนะคะ ลองชมเครื่องเงินดูนะคะ มีหลายแบบนะคะ ทั้งแหวนผู้หญิงแหวนพลอยนะคะ ดูแหวนพลอยได้ค่ะ อันนี้แหวนพลอยหัวพลอยนะคะ มีตามราศีเกิดด้วยค่ะ ของผู้ชายก็มีนะคะ สวยมากเลยค่ะ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ 40-50% ค่ะ ตัวนี้ แล้วแหวนเกลี้ยงก็มีนะคะ แหวนเกลี้ยงแบบมีลายก็มีค่ะ มีหลายแบบให้ชมนะคะ แล้วก็สร้อยคอก็มีค่ะ สร้อยคอก็มีหลายรูปแบบสั่งได้นะคะ ชอบแบบไหนสองกษัตริย์ก็มีค่ะ แล้วก็จี้ก็มีนะคะ แล้วของผู้ชายก็มีนะคะ มี3ห่วงก็มีค่ะ จัดโปรโมชั่น 20% อยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ ไข่มุกก็มีไข่มุก มีหินมงคลต่างๆด้วยนะคะ รับร้อยไข่มุกหินมงคลด้วยค่ะ รับถักเชือกเทียมด้วยนะคะ ตามแบบนะคะ เจาะหูฟรีด้วยค่ะ มีหลายแบบให้เลือกเลยค่ะ ให้ชมก่อนนะคะ
นี่ครับวันนี้ก็จะพาไปร้านน้องอ้อนนะครับผม นี่ครับอยู่ชั้นหนึ่ง อยู่ชั้นหนึ่งของห้างสิริบันนะครับ ตรงข้ามธนาคารไทยพาณิชย์ชั้นหนึ่งครับ ถนนเจิมปัญญาตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับนี่ครับทางเข้าร้านนะครับ จะมีป้ายบอกนะครับ นี่จะพาเข้าไปดูครับ ว่ามีอะไรบ้าง เข้าไปแล้วก็ต้องตรวจวัดอุณหภูมิครับเนี่ยครับ ร้านน้องอ้อนจะตั้งอยู่ตรงนี้เลยครับผม ทางเข้าห้างเลย ก็จะจำหน่ายสร้อยเงินและก็แหวนกำไล และก็ต่างหูหินมงคลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเบี้ยแก้และวัตถุมงคล ร้านของน้องอ้อนจะมีเชือกถักด้วยนะครับเชือกเทียนขายด้วยนะครับสำหรับ พี่น้อง ชาวใต้นะครับ ที่ถามหาเชือกเทียนก็ น้องอ้อนก็มีขายนะครับเชือกเทียนสำหรับเอาไปถักนะครับ แล้วก็รับสั่ง ตามแบบนะครับรับซ่อมเครื่องเงิน แล้วก็ งานถักทุกอย่างครับนี่ครับบริเวณในห้างครับผมนี่ครับ ห้าง สิริบันครับ ตรงข้าม ธนาคารไทยพาณิชย์ชั้นหนึ่งนะครับ ถนนเจิมปัญญาตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ เพื่อนๆผ่านไปแถวนั้นหรือว่ามีโอกาสได้ไปจังหวัดตรังก็อย่าลืมไปแวะร้านน้องอ้อนนะครับผม เบอร์โทรน้องอ้อนก็ 090 915 4941 อีกเบอร์นะครับ 090 915 4941 นะครับ AB เครื่องประดับเงินและหินมงคล แล้วก็มี ต่างหูสวยๆด้วยนะครับ ซื้อต่างหูก็เจาะให้ฟรีนะครับ นี่ครับ จะอยู่ในบนทางเข้าห้างชั้นหนึ่งเลยนะครับ ร้านน้องอ้อนจะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับต่างหูสวยๆเป็นเงินแท้นะครับ ราคาย่อมเยานะครับราคาย่อมเยา ท่านมีวัตถุมงคลจะเอาไปให้ทางร้านออกแบบให้หรือถักมีหินมงคลจะให้ทางร้านออกแบบหรือว่า คุณจะออกแบบไปแล้วก็ให้ทางร้านเขาทำให้ก็ได้นะครับผม นี่ครับสร้อยถักงานถักที่ร้านน้องอ้อนก็มีนะครับนี่ครับสวยๆนะครับ ฝีมือก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ หรือใครอยากได้เชือกเทียนเป็นม้วนๆเอาไปถักเองก็มีขายนะครับนี่ครับลด 20% นะครับทางร้านตอนนี้นะครับ โปรโมชั่นครับลด 20% นะครับ มีหินด้วยนะครับมีหินมงคลแบบต่างๆครับสำหรับ เพื่อนๆอยากเอาไปร้อยเองก็ได้นะครับหรือจะให้ทางร้านเรา ร้อยให้ก็มารอรับได้เลยนะครับผม นี่ครับภายในร้านนะครับ ก็มีทั้งแหวนเงินด้วยนะครับแหวนเงินแล้วก็หินต่างๆครับหินมงคลครับนี่มีรปภ.ตรวจเข้มครับผม รับรองความปลอดภัยนะครับทางห้างของเราการ์ดไม่ตกนะครับทางห้างของเรา นี่ครับ สวยงามจริงๆครับมีแหวนด้วยครับมีแหวน แบบมีพลอยที่หัวนะครับงานละเอียดทุกชิ้นนะครับงานละเอียดมากเลย เป็นแหวนเงินนะครับเป็นแหวนเงินสวยๆทั้งนั้นเลยครับมีทั้งแหวนผู้ชายแหวนผู้หญิงนะครับวงเล็กๆก็มีเป็นแหวนผู้ชายแหวนปอกมีดก็มีนะครับ นี่ครับเป็นหัวพลอยต่างๆนี่วงเล็กๆก็มีวงเล็กๆ มีทั้งแบบของผู้หญิงของผู้ชายนะครับ อย่าลืมนะครับแวะไปจังหวัดตรังนะครับแวะไปจังหวัดตรังเมื่อไหร่ก็อย่าลืมไปร้านน้องอ้อนนะครับ อยู่ตรงห้างสิริบันตรงข้ามธนาคารไทยพาณิชย์ชั้นหนึ่งนะครับถนนเจิมปัญญานะครับตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง ก็จำหน่ายสร้อยเงินแหวนเงินกำไลต่างหูหินมงคลแล้วก็มีเชือกเทียนเป็นม้วนๆขายนะครับ แล้วก็สั่งรับสั่งตามแบบรับซ่อมเครื่องเงินรับสร้อยรับ ร้อยสร้อยด้วยนะครับรับร้อยหินมงคลรับเจาะหูนะครับ แล้วก็งานสั่งเชือกเทียนเอา วัตถุมงคลไปถักกรอบพระก็ได้นะครับน้องอ้อนเขาก็ทำให้นี่ครับเป็นสร้อยสแตนเลสก็มีครับแบบสามกษัตริย์ก็มีนะครับมีทั้งสแตนเลสมีทั้งเงินนะครับ เรียกได้ว่าไป ร้านเดียวได้หลายๆอย่างเลยครับผมนี่ครับมีที่มีเหล็กห้อยพระด้วยมีแหนบห้อยพระครับนี่มีแหวนหยก หินมงคลต่างๆครับผม ทางร้านตอนนี้ก็ ลด 20% นะครับ ใครมีโอกาสแวะไปหรือจะโทรไปปรึกษาก็ได้นะครับโทรไปสั่งของก็ได้ เบอร์โทรก็อย่าลืมนะครับ 090 915 4941 นะครับ ร้านน้องอ้อนครับ AB เครื่องประดับเงินและหินมงคลนะครับ นี่ครับมีสร้อยมุกด้วยนะครับสร้อยมุก นี่เป็นเชือกเทียนแบบต่างๆครับ มีทั้งสร้อยคอและก็สร้อยร้อยหินมงคลครับเป็นงานถัก แล้วก็มีคริสตัลด้วยนะครับคริสตัลนี่ครับ มีวัตถุมงคลให้เช่าบูชาด้วยครับจากเกจิวัดดังต่างๆนะครับร้านนี้ เขาจะมีครบทุกอย่าง หินประจำวันเกิดหินมงคลต่างๆก็มีครับนี่ครับ นี่ครับสร้อยปีเสียครับลด 20% นะครับตอนนี้ทางห้างก็ ทางร้านน้องอ้อนก็มีโปรโมชั่นลด 20% ครับ เราอยากได้หินไปร้อยเองก็ได้นะครับนี่ครับมีขายเป็นเส้นๆครับนี่ครับ เบี้ยแก้ครับเบี้ยแก้แบบต่างๆครับมีทั้งแบบขนาดใหญ่ขนาดเล็ก นี่ครับหินมงคลก็มีนะครับหินมงคลแบบ มีทุกแบบอะครับประจำวันเกิดนี่ร้านน้องอ้อนก็ขายเชือกเทียนด้วยนะครับ นี่ครับสร้อยต่างๆห้อยโชว์ไว้เพื่อนๆก็มาเลือกได้เลยครับ ว่าชอบแบบไหน จะเหมาะกับเรา มีถุงผ้าจำหน่ายด้วยนะครับ มาร้านนี้ได้ครบเลยครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับ AB เครื่องประดับเงินและหินมงคลนะครับ อย่าลืมนะครับใครแวะไปทางจังหวัดตรัง อยู่ตรงห้างสิริบันตรงข้ามธนาคารไทยพาณิชย์ชั้นหนึ่งนะครับถนนโจมเจิมปัญญานะครับตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ ก็อย่าลืมแวะไปนะครับผม นี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับไอ้เบี้ยแก้แบบต่างๆครับหินมงคลครับผม